สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะก็คือคลิป Random Short แบบสั้นๆนะคะ เราใช้ไพ่สำหรับนี้ในการ Random เนาะสามารถดูได้ทุกสถานะนะคะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้เนี่ย มี message จากใครนะคะที่ต้องการส่งมาถึง เพื่อนๆที่ดึงดูดมาเจอคลิปนี้นะคะ ขอพลังงานของคนคนนั้นที่ต้องการส่งสารนี้มาหน่อยค่ะ ขอเช็คพลังงานเขา5ใบ พร้อมกับ message 2ไม้นะคะ8ดาบ Empress นะคะQueen of Cup นะคะ Seven of Cups ใต้สำรับก็คือ Seven of Wands นะคะ พลังงานน่าจะมีพลังงานของ ชาวธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนู เมถุนตุลกุมนะคะมีนกรกฎพิจิกแล้วก็ ถ้าเป็นธาตุดินนะมองว่าน่าจะเป็นพฤษภกันนะคะ สิ่งที่เขาต้องการจะสื่อสารเนาะ พลังงานของเขาเนี่ยเหมือนเป็นพลังงานที่ เหมือนเพื่อนๆกับเขาน่าจะไม่ได้พูดคุยกันนะคะบางคนน่าจะมีการบล็อกกันไปหรือถ้าไม่ได้บล็อกกันเนาะก็จะเป็นการที่ เหมือนปิดกั้นกันนะคะไม่สื่อสารกันแล้วก็ ต่างคนต่างอยู่ในพื้นที่ของตัวเองเนาะ เขาอยากจะบอกนะคะว่าตัวเขาเนี่ย ยังมีความรู้สึกนะคะให้กับเพื่อนๆอยู่นะ Queen of Cup นะคะปรารถนาดีและยังคงคิดถึงมีความรู้สึกที่ลึกซึ้ง เพื่อนๆยังเป็น Empress ของเขานะคะเป็นคนสำคัญที่อยู่ในใจของเขา เขารู้สึกว่าเพื่อนๆเนี่ยเหมือนกับ ไม่ได้รอเขาไม่ได้ต้องการเขานะคะและเขาอยากจะบอกว่าตัวเขาเนี่ย ไม่ได้มีใครเลยนะคะถึงแม้ว่าภายนอกเนี่ยจะดูเป็นคนที่มีเสน่ห์ก็ตามนะคะแต่ภายในเนี่ย Seven of Cups นะคะคือทางเลือกหรือว่าตัวเลือกนะมันกลับหัว เขาไม่ได้สนใจใครเลยนะคะถึงแม้จะมีใครเข้ามาชอบเขาก็ตามแต่เขา อยากจะบอกเพื่อนๆว่าเขาไม่ได้มีใครและเขาก็อยู่ เหมือนกับ เขาก็ใช้ชีวิตของเขาอะค่ะคือเขาสามารถแบบอยู่ได้ด้วยตัวเองนะ แต่สิ่งที่เขาต้องการที่สุดให้เพื่อนๆรับรู้ก็คือ เพื่อนๆยังอยู่ในใจของเขานะ เขายังรักแล้วก็คิดถึงเพื่อนๆเสมอนะคะถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้แบบ มี action ติดต่อสื่อสารอะไรแบบนั้น ที่เราไปดู message จากเขากันนะคะ ขอข้อความจากเขาหน่อยค่ะ เราคิดถึงเธอมากเลยนะรู้ไหม เขาอยากจะบอกว่าเขาคิดถึงเพื่อนๆมากนะคะ มันไม่ใช่ว่าเราไม่อยากคุย แต่เราคุยไม่เก่งและไม่รู้ว่าจะคุยอะไรนะคะ ที่เรานิ่งๆ เพราะเรายังไม่อยากสร้างความหวังที่เราไม่รู้ว่าเราจะทำได้หรือเปล่านะคะ ประมาณนั้น เราไม่อยากเสียเธอไป เรามีปัญหาเรื่องการเงินนะคะ เป็นไปได้ว่าชีวิตของเขาตอนนี้อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินนะคะ มันเลยทำให้เขาเนี่ยอาจจะไปโฟกัสที่ตรงนั้นก่อน เขาบอกว่าที่เขาเงียบไปนะคะ เพราะเขาต้องการโฟกัสที่ตัวเองและอยากที่จะเป็นคนที่ดีกว่านี้ ข้อความสุดท้ายนะคะ บางครั้งเธอก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ดีพอสำหรับเธอ ใต้สำรับ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะปล่อยให้อีโก้มันนำทางได้นานแค่ไหน เพราะเราเริ่มแพ้ใจตัวเองนะคะ มาดูตัวอักษรชื่อของคนคนนี้กันนะคะ ว่ามีตัวอะไรบ้างเนาะ อักษรที่ขึ้นมานะคะ ก็จะมีตัว H ตัว I ตัว G นะคะ ตัว Q ตัว Z ตัว U ตัว A นะคะ ตัว S ตัว F นะคะ แล้วก็ตัว J ตัว E แล้วก็ตัว K นะคะ อาจจะอยู่ในชื่อเล่นชื่อจริงนามสกุลของคนคนนี้เนาะ สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย